7 ชุด 3 ธนชาติ ถอน นเรนทร โรจนเมธี 3 ธินกร พดุงพิทักษ์โลก 4 อนุวัฒน์ พดุงโรจนะ 5 กวีวัฒน์ ชุมชนว่ายน้ำเอเชีย จังหวัดเชียงใหม่ 6 ธนรัตน์ ชุมชนว่ายน้ำเทศบาลเมืองพัทยา และ 7 ธนชาติ พดุงโรจนะ
เปลี่ยน
โอ้โดนเหมาะเว้ย
ไม่เร่งแล้วอ่ะ
พลังของก้าใจเย็นก้า
เจ๊ตะโกนเรียกกี่ให้เร่งหน่อยเซหลุดไม่ได้เลยนะ เนี่ยคนนั้นจะมาแล้วว่าหลุดที่สามก็ไม่ได้เลยนะ คะแนนเยอะด้วย หมดแล้ว ร้านนี้ตั้ง3ฮีคะแนนเยอะด้วยนะตัว ถ้าหลุดอันนี้ก็คือ
ได้กะเมื่อกี้เวลาดีสุดตั้งแต่3 นาทีป่ายก็เหรอ
เราก็ไม่รู้ตอนเนี้ยหมดแรงหรือยัง
บ่หมดบ่หมดมันเร่งตอนวิ่งนี่แล้วเรื่อยหลังเหรอ นั่นเหรอเอาแล้วเหรอ
เนี่ยหมวกแดงมาแล้วอะ
ผมมาแห้งเยอะ การเตี้ย มันบอกให้เตะขามันนี่จ้า ห้ามเกินสาม เกินสามนี่มาได้เลย
รายการ 128 ชุด 1 ฟรีสไตล์200 เมตร U10 ปีชายทำสถิติไว้โดย
เดี๋ยว
อัสโม
เสือหลุด
ทองเฟื่อง
เออ
สังกัด พดุงบ้านพิษณุโลก
เกินสามใช้ได้อ่ะ
ช่างว่า
อยู่ที่สาม
1 ทิเบต ชมรมว่ายน้ำมหาวิทยาลัยราชภัฏ